ต้มน้ำเดือดเดือดครับ วันนี้จะต้มยำปลานิลนะครับผม เบื้องต้นจะใส่สมุนไพรเข้าไปก่อน สมุนไพรใบหม่อนนะครับ ใส่เข้าไปเลยใส่ใบหม่อนเข้าไปนะครับ นะครับ เราจะใส่ใบหม่อนเข้าไปก่อน เลยนะครับ ต้มยำปลานิลนะครับ แล้วก็จะใส่ข่าตะไคร้ ใส่รากผักชีลงไปด้วยนะครับรากผักชีใส่ไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้นะครับใส่ใบหม่อนลงไปก่อนหน้าใส่ข่าตะไคร้ตาม ครับ เสร็จจากนั้น เราก็จะมาใส่ กระเทียมพริกไทยดำนะครับที่เราตำไว้นะครับ ใส่เข้าไป น้ำล้างครก นะครับ นี่ นะครับ ต่อมาเราก็จะมาใส่หอม เนี่ยครับ หอมหัวแดงใส่เข้าไปนะครับ เหยาะรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวครับ ตอนนี้ทำครัวทานเองกินเองครับ ไม่มีชูรสครับวันนี้ไม่ใส่ชูรสแน่นอน ไม่ใส่ชูรสไม่ใส่รสดีครับ นะครับ เราก็เติมผักของเราใส่สักหน่อยหนึ่งพอให้มีรสชาติผักกวางตุ้งนะครับ เราจะใส่ผักกวางตุ้งลงไปหน่อยหนึ่ง ไม่ตัดสั้นนะครับตัดห่างๆ นะครับ นี่ครับ กวางตุ้ง ลงไป ปิดฝาให้น้ำเดือดสักระยะหนึ่งแล้วก็เติมเนื้อปลานะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ เดี๋ยวเราจะเติม เนื้อปลาใส่เนื้อปลาเลยนะครับ ใส่มะเขือเทศลงไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ ใส่มะเขือเทศลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่พริก ซอย พริกซอยนะครับ ใส่พริกซอยลงไปพอมีรสชาตินะครับ ทีนี้เราก็จะเติมเนื้อปลาครับ พอน้ำเดือดแล้ว เนื้อปลาเราก็จะใช้ส่วนหัวครับ ใส่ลงไปนะครับ หัวเดียวกระเทียมลีบนะครับ ใส่ปลาหัวเดียวกระเทียมลีบ เรียบร้อยนะครับ ปิดฝาสักระยะหนึ่ง นะครับ หอมกรุ่นชวนรับประทานครับเดือดแล้วครับผม สุกแล้วสุกแล้วสุดท้ายเราก็จะเติม ผักหอมนะครับ ใบคมเลื่อยนะครับแล้วก็ ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่บ้านเฮานั่นเองครับผมเราก็เติมเข้าไปซะ ใส่เข้าไป นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับผม ต้มปลานิลครับ ชิมนะครับ แน่นอนนะครับ ไม่ต้องมีสารโซเดียมมากมาย อย่าลืมทานอาหารเช้ากันนะครับเอาเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมทานอาหารเช้ากันนะครับต้มปลานิลแบบเรียบง่ายครับสไตล์ตัวของผมเองครับนายสมัย